มาซื้อน้ำส้ม
ต้มแซ่บ มีทั้งตีนไก่ขาหมู ต้มแซ่บต้มแซ่บ ของหวานก็มี อู้เยอะของขายเยอะมากเลย เอาอะไรดีนำของกิน4ภาค ช่วงนี้ก็มีจัดรายการของกินเยอะเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ไปห้าง21นะคะก็เป็นของ Pinky Wonderland นะคะมาที่เดอะมอลล์ท่าพระก็เป็นเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะคะอร่อยของกิน4ภาค ทั่วไทย
ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ10 บาทจ้า มีหมูเนื้อไก่เนื้อล้วนเอ็นล้วนจ้า
มีข้าวคลุกกะปิ โอ้ของกินเยอะเลย เมี่ยงปลาทู ยำขนมจีน น้ำพริกอ่องไส้อั่ว
หมูขีดละ70จ้ะ30 ข้าวกล่องหนึ่ง จ้า ข้าววันนี้นะจ๊ะ กล่องละ70
พาชมแหล่งช้อปปิ้งแหล่งใหม่นะคะอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ มีของกินเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้ของวัยรุ่นนะคะของคนทำงานค่ะ มีของกินด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าข้างในตลาดมีอะไรบ้างนะคะ ซอยแรกก็จะพบกับร้านเสื้อผ้าร้านขายของเล่นของกินนะคะเบ็ดเตล็ด ไม่แพงนะคะเสื้อผ้าราคาหลักร้อย รองเท้าก็มี ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ นาฬิกาข้อมือ น้ำผลไม้ โอ้ตลาดนี้ยาวมากนะคะลึกเข้าไปข้างในเลยนะคะ วันนี้เรามาเดินกันให้ฉ่ำไปเลยนะคะ โอ้น่าซื้อน่ากินมาก พองๆเลย ตลาดนี้เรียกกันว่าตลาดเดินเล่นท่าพระนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ มีทั้งของกินสารพัดเลยนะคะ ทั้งกับข้าวสดกับข้าวสำเร็จรูปนะคะ อาหารอร่อยเยอะแยะมากมายค่ะ คนที่ทำงานหรือว่าคนที่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ ครบทุกอย่างเลยค่ะ ตลาดผลไม้ มังคุด2 โล 50โอ้โห ยาวไปเลย ต้มแซ่บ มีทั้งตีนไก่ขาหมู ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ของหวานก็มี อู้เยอะอะของขายเยอะมากเลย เอาอะไรดี น้ำพริกผักต้มปลาทูโตโต ชิ้นละ10 บาท 10 ฟรี 1เอาไหมเอาไหม เข้าอีกซอยหนึ่ง มีกับข้าวอีสาน ปลาทอดโตโต เลิกงานมาก็แวะตลาดนี้ได้เลยเนาะ ของกินเยอะมาก อาหารน่ากิน ร้านขายดอกไม้ ห่อหมก นึ่ง ส่วนมากตลาดนี้ก็จะเป็นตลาด เกี่ยวกับ ของกิน ของใช้เสื้อผ้าเครื่องประดับเป็นหลักนะคะ ตลาดนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับห้างเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ
ตอนนี้เราจะไปที่เดอะมอลล์ท่าพระนะคะ ไปชมรายการอาหาร 4 ภาคนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมายืนอยู่บนสะพานลอยนะคะ สะพานลอยเขาก็ทำดีนะคะ เชื่อมต่อเข้าไปในห้างเดอะมอลล์ท่าพระเลยค่ะ
หลังเลยนะคะใกล้ๆกับคอนโดด้านหลังเลย ซึ่งเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ เดอะมอลล์ท่าพระนะคะ
ซึ่งช่วงนี้เขามีจัดรายการเครื่องกีฬานะคะ แล้วก็มีนิทรรศการอาหาร 4 ภาคนะคะ
รองเท้าเสื้อผ้าจัดรายการ จัดรายการนะคะของกินนะคะ ของกินสี่ภาค อร่อยทั่วไทย อร่อยทั่วไทย The Mall Life Store นะคะ ของกินสี่ภาคค่ะ มหกรรมของกินสี่ภาค ช่วงนี้ก็มีจัดรายการของกินเยอะเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ไปห้าง 21 นะคะ ก็เป็นของ Pinky Wonderland นะคะ มาที่ The Mall ท่าพระก็เป็น The Mall Life Store นะคะ อร่อยของกินสี่ภาค ทั่วไทย
ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ10 บาทจ้า มีหมูเนื้อไก่เนื้อล้วนเอ็นล้วนจ้า
มีข้าวคลุกกะปิ โอ้ ของกินเยอะเลย เมี่ยงปลาทู ยำขนมจีน น้ำพริกอ่องไส้อั่ว
หมูขีดละ70ค่ะ 3 ขีด ค่ะเอาข้าวกล่องหนึ่ง จ้า ข้าววันนี้นะจ๊ะ ค่ะ กล่องละ7
แซลมอนดอง
น่าทานทุกอย่างเลยนะคะ เห็นอะไรก็อยากทานไปหมดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ งานมีถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะ ยังมีเวลาให้เดินช็อปกันนะคะ ส่วนตลาดเดินเล่นตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระนี้มีทุกวันค่ะ
เขียวหวานเขียวหวาน
น่ากินเนาะ น่าอร่อย อิ่มมากเลยวันนี้เดินกินทั้งวันเลยค่ะ